ที่ชาร์จแบตที่ผมใช้ได้นานมากครับ คือเจ้าตัวนี้ครับ ใช้ที่ชาร์จของรถยนต์มาใส่กับถ่านชาร์จสองก้อนนะครับ วิธีทำก็ใช้ถ่านชาร์จสองก้อนนะครับ เป็นถ่านลิเธียมไอออนนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สาม แอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ก็เอามาต่อรวมกันให้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ วิธีต่อก็ขัด ขัดกระดาษทรายหน่อยครับ เพราะว่าเราจะใช้แบบถาวรครับ ก็จะได้เชื่อมตะกั่วใส่เลย ก็เชื่อมใส่แบบนี้ครับ บวกเข้ากับลบ แล้วอีกฝั่งก็จะได้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์พอดีครับ แล้วก็ใช้ที่ชาร์จ ที่ชาร์จของของที่ไว้เสียบรถยนต์นะครับ มาเสียบมาต่อมาต่อเข้าไปก็จะได้ ห้า โวลต์นะครับ เอาไว้ชาร์จแบต พอลบอยู่ตรงริมนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นขั้วบวก ตรงกลางนี้ก็จะเป็นขั้วบวกครับ ตรงนี้คือข้างในครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของที่ชาร์จรถยนต์ ก็เอาวางทับ แล้วก็เชื่อมบวกเข้าบวกครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้จะได้เจ็ด ได้ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไฟก็จะติด ก็จะชาร์จได้เลย มีไฟออก ห้า โวลต์ ก็ใส่สวิตช์คั่นไว้สักหน่อยครับ จะใช้งานได้ จะได้ปิดได้ ปิดเปิดได้ ก็แบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ก็ใช้ได้ตลอด เวลาชาร์จนี่ก็ต้อง ต้องใช้ไฟ แปด โวลต์ชาร์จครับ เวลาชาร์จ เดี๋ยวเวลาชาร์จเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ โอเคครับ ก็ จบแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ